สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือผาหัวสิงห์นะครับ มาชมแสงแรกที่จะดวงอาทิตย์จะขึ้น แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลา เนี่ยนะครับหกโมงเท่าไหร่แล้วหกโมงครึ่ง มันก็ยังไม่ขึ้นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหมอกควัน ศูนย์จุดสองห้า นั่นแหละครับ ให้ดู วิวทางขึ้นภูทับเบิกถนนที่ขึ้นมา ก็ขึ้นมา อ่า ภาพบรรยากาศ ไปด้วยกัน อันนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาจอดรถ กางเต็นท์นอนปิกนิกกันครับ ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนกับว่า ไม่ไม่ได้เสียตังค์หรือต้องจ่ายที่กางเต็นท์ไม่แน่ใจนะครับ แต่เขาก็มีห้องน้ำสาธารณะให้เข้าอันนี้ก็คือ กินกันแล้วก็วางไว้ โอ้ยหนาว คือตรงนั้นก็มีเต็นท์อยู่เต็นท์หนึ่งไม่แน่ใจว่า เขาก็คงไม่ให้เข้าไปข้างในประมาณนั้น จุดนี้เขาไม่ให้เข้ามาแล้วนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาอยู่ชายขอบหนึ่ง หลังเพราะตรงนี้ จะเป็นทางป่า หน่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะเดินแบกเข้าไปนี่คือจุด ไฮไลท์ของผาหัวสิงห์แต่เขาก็เหมือนกับว่าเป็นที่ ลาดที่หลวงเขาไม่ให้เข้ามาเพราะว่า ออกจากมืดๆหน่อยอะไรประมาณนั้น อันนี้จะเป็นจุดชมวิวบนผาหัวสิงห์นะครับ เนี่ยสวยงามมากพอขึ้นมาได้ เนี่ย จะให้ดูวิวรอบๆหน้าผาหัวสิงห์ตอนนี้ หนาว ตรงนี้จริงๆมีที่ที่ผมให้ดู ลวดหนามเขาไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วนะครับมันอันตราย มองรีสอร์ทข้างล่าง ตรงนี้ก็ ดูครับเขาก็ทำหลักไว้ อันนี้ถ้าตกลงไปก็ไม่รอดเลยครับคน หนาว ชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกัน ทางนั้นก็มองเห็นเขาค้อ อันนี้จะไม่มีหมอกถ้าเป็นตอนหน้านี้จะมีหมอกครับ แล้วผมจะรอจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น ครับชมบรรยากาศไปด้วยกันครับ ก็ยัง ดูครับ แสงสีของสายไฟก็กำลังหมดนักท่องเที่ยวก็กำลังตื่นครับตอนนี้ จุดนี้ก็คือผาหัวสิงห์นะครับ จุดชมวิวผาหัวสิงห์ครับ ท่ามกลางความหนาว หนาวมากครับลมแรง ลมแรงลมแรง รอชมแสงแรกที่ผาหัวสิงห์ครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะ เลื่อนสู่ขอบฟ้าขึ้นมาแล้ว หนาว ทางนี้ก็วิ่งเขาอีกลูกหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวมีควานสองคน ที่นี่ผาหัวสิงห์ หนาวเย็นจะเยือกเฟือก หนาวมาก สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ถ้าอยากมาเที่ยวก็มาครับภูทับเบิกก็ให้ชมบรรยากาศประมาณนี้ เฮ้ยหนาว กล้องจะสั่นหน่อยนะครับมือมันไม่ไหวมันหนาว ครับ